แล้วก็มาถึงรอบชิงแล้วเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ซึ่งทีมเหมยทำคะแนนไปได้ กี่คะแนนวะ
สาม
สามทีมไอทำคะแนนไปได้
สอง
สองรอบนี้ทีมไอจะชนะหรือไม่ เพราะนี่คือรอบสุดท้ายแล้วอ่ะงั้นเรามาดูสิ่งที่ขิมจะได้โดนแง
ไหนโอ้ยง่าย
อ่ะเข็มจับ <laughs> ไม่ต้องจับไหม
มีงวง จมูกยาวๆ มีหางตัวใหญ่ๆ อยู่ในน้ำ ช้างน้
ถูกต้องทีมคิมได้ทีมไอได้สี่คะแนน
สาม
เออสามเออสามขออภัย
ชิง
ต่อไป
รับชิง
เราไปดูคนต่อไปว่าเขาจะได้คะแนนหรือไม่
สาม
อ่า แล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายของเหมยและบี สัตว์ชนิดต่อไปที่จะได้กันนั่นก็คือจึ๊บแง่อ่ะ <laughs> มาพร้อมหรือยังเพราะตอนนี้ได้ 3 เท่า ถ้าไม่ตอบถ้าพวกคุณตอบได้ คุณก็จะชนะทีมไอนะ เริ่มหนึ่งสองสามปึ๊บ
มันกระโดดได้ไกลมาก แต่อยู่ในทุ่งนา
คนกระโดดไกลกว่า
ตัวเล็กๆอ่ะอ้วนๆอ่ะแลบลิ้นชอบกินแมลง
กบ
ไม่ใช่ เหมือนกบอ่ะตัวใหญ่กว่า
คางคก ถูกต้อง
ถูกต้องทีมเหมย winner ขอไปนะครับ
เดือน
เหมยไม่ได้ winner นะครับ เราลืมแข่งอีกรอบหนึ่งนี่รอบสุดท้าย
อื ม
ทีมเหมยได้ไป 4 คะแนน ทีมไอได้ไป 3 คะแนน และรอบนี้เขาจะตอบได้หรือไม่ เรามาดูกันเลยว่า ขิมจะได้ทายอะไร
ไหนวะ
ตืดตืดตื
อ๋อ
ดตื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 ดขิมพร้อมตัวและพร้อมเตรียมตัวและเตรียมใจหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม ไม่ให้รอเล่น อ่ะปุ๊บอ่ะ มา
มีขาหลายขา มีตรงเนี้ย เหมือนแมลงสาบอะแต่ว่ามีขาหลายขาตัวยาวๆ มีพิษ
งงอะไร
ตะขาบ
เฮ้ย ถูก ได้สี่เท่าแล้ว
สี่เท่าก็ต้องรอบชิงหนึ่งชิง
ใช่ และต่อไปเราไปดู รอบต่อไปว่า ผมใช้เวลา 10 วินาทีในการทายให้ถูก เราไปดูกันเลยรอบชิงชนะเลิศ